เรียนในห้องเรียนหนึ่งปีทำงานได้หนึ่งปีสองแสนเก้าอะค่ะก๊อปปี้
อืม เออเออเออ
<laughs> บทนั้นแล้วก็แล้วก็โดน
อืมอืม
ดีเจกลับมา
วันนี้นะคะก็คือกลับมาแถวละแวกเดิมที่เคยเรียนภาษาณตอนนั้น แล้วก็ถึงแล้ว หมุนตัว นี่ บิโอดีเซล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอก็อยู่กับพี่แอนนะคะก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซลล์นั่นเองเนาะอยู่ใน guest house ข้างหลังก็จะแบบเป็นวิวอยู่ <laughs> โอเคทีนี้เรามาถามพี่แอนดีกว่าว่าแบบเราแนะนำตัวเองก่อนได้ไหมว่าเราแบบมาจากไหนเราอยู่เท่าไหร่เราเรียนคอร์สอะไรอยู่ที่เซลล์เอ่ย
ตอนนี้อายุแค่ยี่สิบแปดค่ะ คือเรียนจบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาบัญชี
อืม อืม
ทำงานได้สองปี
อืมอืม
แล้วก็มีโอกาสได้ได้มาเรียนภาษาที่นี่ก็คือเหมือนเปิดโอกาสว่าเออได้พัฒนาภาษาด้วย เพราะว่าภาษาตัวเอง
อืม อืม
ติดลบ
เออคือแบบเออลองบอกได้ไหมว่าเริ่มต้นนะภาษาเราประมาณไหนดีกว่า แบบศูนย์เลยปะคือมันจะมีหลายคนมากที่แบบว่าเออถ้าแบบภาษาไม่ได้เลยเนี่ยมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพี่แอนคิดว่าแบบเราภาษาเราประมาณเท่าไหร่ตอนแรกที่มาเลย
พื้นฐาน
อืม
is am are tense เริ่มต้นก็คือพวก
เออเออ
past เอ่อ present simple tense อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
อันเนี้ยเข้าใจ
อืม
is am are เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ระดับ advanced grammar advanced หรือ
อืมอืมอืม
พูดแบบฉะฉานอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่โอเคเลย
อืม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 โอเคเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบมาพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออ
ใช่ แล้วก็พอเราได้มาที่เนี่ย ก็คือเราสอบกับทางโรงเรียนได้เลยไม่ต้อง
อืม อืม
ซีเรียสเรื่อง ไอ เอลส์ ค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ค่าเรียนภาษาก็ไม่ได้แพง
เออใช่ปะ
ใช่
ของพี่แอนมาเรียนเอ่อภาษาก่อนกี่เดือนก่อนที่จะเข้า college
สามเดือนค่ะ
สามเดือน
สามเดือน
คือเราพอเราสอบปุ๊บเนี่ยเขามีเลเวลมาให้อย่างนี้ใช่ป่ะคะมันยังไงอืมอืม
ใช่พอเราสอบปุ๊บเขาก็จะนัดสัมภาษณ์เราด้วยว่าเราอะพูดได้เท่าไหน
อืม อืม
แล้วพอเราสัมภาษณ์เสร็จเขาก็เราก็รอสักประมาณวันสองวันนะคะเขาก็จะอีเมลมาบอกว่า
อืม อืม
เนี่ยเราอยู่ระดับไหน
อืมอืมอืม
แล้วเราควรเรียนอะไรบ้าง
อืม
ก็คือมีที่ได้มาก็คือคอร์สเรียนพื้นฐานตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีคอร์สเรียนการพูดเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
อืม แบบ อืมอืมก็คือเรียนเป็นประมาณว่าเรียนตั้งแต่เช้ายันบ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เรายังจำค่าเรียนได้ป่ะว่าประมาณสามเดือนตอนนั้นเรียนภาษาอย่างเดียวเนี่ยมันประมาณที่เท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นไม่เกินสามหมื่นนะคะ
เออซึ่งเราเรียนจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงพฤหัส
พฤหัสเออเอาจริงก็คือถือว่าคุ้มอยู่นะประมาณแบบสองหมื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
ที่แบบว่าเรียนทั้งหมดสามเดือน
่ อืม
เออก็โอเคแล้วตอนนี้ภาษาเราเป็นยังไงบ้างหลังจากตอนนั้น
เปลี่ยนไปเยอะเลย
เออ
มั่นใจที่จะพูดขึ้นเยอะ
อืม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 
ก็คือ เราไม่ต้องกลัวว่าเรามาแล้วเราแบบ
อืม
เงอเงองางาแบบว่า
เออ
อืมเออพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนในห้องอ่ะก็จะช่วยเราเอง
อืมเพราะว่าเหมือนเราเรียนด้วยกันกับแบบคนที่ทักษะคล้ายๆกันด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันเลยเหมือนทำให้เรามั่นใจใช่ไหมอืม
อืมใช่ ไม่ต้องอาย
เออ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 ทีนี้แล้วตอนนี้ก็คือเราเรียน college อะ
<laughs> ใช่
เรียน college ในด้านไหนอะคะ
Hospitality Management ก็คือเป็นโคขอบ
อืม อืม เออ co-op มันคือเป็นเรียนหนึ่งปี
ใช่ เรียนในห้องเรียนหนึ่งปีทำงานได้หนึ่งปีค่ะ
อืม เออก็คืออยู่ที่นี่ได้ยาวๆสองปีเลยทั้งนั้น
อืม ใช่อยู่ได้ยาวๆเลย
เออโอเคแล้วค่าเรียนประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้ ที่เราจ่ายไป
เอ่อตกประมาณสองแสนเก้าอะค่ะประมาณแปดพันสองร้อยห้าสิบเหรียญ
แปดพันสองร้อยห้าสิบเหรียญ
อืม
ต่อสองปีเลย
ต่อสองปี
เออ อ๋อก็คือถือว่าคุ้มแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้เป็น work permit หลังจากเรียนจบเนอะ
ตอนเนี้ยได้ study permit แล้วก็ work permit มาสองใบก็คือหลังจากสองปีเนี้ย
อืม อืม
คือถ้าหมดระยะ work แล้วอ่ะก็ต้องกลับ
อืม อืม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 โอเคแล้วในคอร์สมันมีเรียนอะไรบ้าง
อืม ก็มีเรียนเอ่อโรงแรมการโรงแรมพื้นฐาน
ลืม <laughs> อ๋อโอเค อืมอืม
เอ่อฟอนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ฟอนเดสอืมอืมอืม
นี่ก็ไม่ได้เรียนแบบเออ
เออเออ
โรงแรมมาก็แบบเฮ้ยสอบเรียนอะไรอ่ะ
เออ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 เป็นไงเรารู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
จะว่ายากก็ยากแต่ว่าถ้า
อืม
เราอะอ่านสิ่งที่เขาให้มาเหมือนเป็นบุ๊กอีบุ๊กอะ
อืม
ก็คือเออโอเคทำข้อสอบได้
อืม
อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เรียนบัญชี
เรียนบัญชีด้วย
บัญชีโรงแรม
อืมก็คือมันแสดงว่ามันเรียนครอบคลุมเลยปะ
หมดเลย
เออ
หมดเลยในโรงแรมอ่ะ
ในโรงแรมเออก็คือโอเคอยู่นะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่แบบโซนโรงแรมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ถ้าเกิดแบบในด้านอุตสาหกรรมนี้การเรียน hospitality ก็คือเป็นอะไรที่แบบโอเค
โอเค
มันเบื้องต้นไหมแบบที่เราเรียนอะหรือว่ามันค่อนข้างลึกเหมือนกัน
เริ่มแรกๆเลยอ่ะบทแรก
อืม
เหมือนจะแบบเป็นบทเกริ่นนำ
อืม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 
เห็นแบบภาพรวมอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็น
อืม
sec ที่สองสามสี่อ่ะ
อ่า
เริ่มเจาะลึกทีละอันทีละอันทีละอัน
อื มไหนลองแบบยกตัวอย่างได้ป่ะว่าเราแบบเรียนอะไรไปแล้วรู้สึกว่าเออแบบไม่รู้มาก่อนเลยอะไรเงี้ย
เป็นสิ่งที่แบบใกล้ตัวอะ
เออ
ว่าการทานพวกแอลกอฮอล์กับสปาเกตตี้อ่ะ
เออ อืมอืม
มันทำให้เมาไว
อ๋อเหรอ
ก็ คือสองสิ่งเนี้ยห้ามเสิร์ฟคู่กันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนี่ก็คือมารู้จากที่นี่
ใช่แล้วก็
อืม
การบัญชีที่เนี่ยละเอียด ละเอียดกว่าการอธิบายของเขาอ่ะ
อืม
แตกต่างจากที่ไทย
อืมเป็นไง
มันมันเข้าใจง่าย
อืมอืมอืม
เพราะทุกส่วนในหนังสืออะอธิบายหมด
อืม
อธิบายว่าตัวเนี้ยมาจากไหน
อืม
หามาได้ยังไง
อืมอืมอืม
อืม
แล้วอาจารย์เป็นไงอาจารย์ที่
ค่อนข้างเคร่งนะ
เคร่งหมายถึงเคร่งในเรื่องภาษาด้วยป่ะหรือว่าเคร่งในเรื่องวิชาการที่เราเรียนอ๋อเหรอ
<laughs> วิชาการ เขา
เออ
เราไม่สามารถที่จะแบบแอบงีบได้
เออเออเออ
เพราะเขาจะถามคำถามเราตลอด
อืมก็คือเราต้องแบบ active อืม
เราต้อง active ใช่ active เครียด
อืมเออ แสดงว่าเหมือนแบบการที่เราเรียนอะไรไปอ่ะมันต้องเหมือนทบทวนที่บ้านเองด้วยเพราะเหมือนในห้องเราอาจจะโดนถามอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็มี assignment
อืมอืม
มี quiz ทุกวัน
มี present มีอะไรอย่างงี้ไหม
มี present ด้วย
อืมแต่เป็นงานกลุ่มเงี้ยเหรอ
มีพรี เป็นงานกลุ่ม เป็น present แต่ละบทเรียนด้วย
อืมแต่เหมือนจบบทคือ present
ใช่ present
โอ้โหเออก็คือเอาจริงก็ครอบคลุมอยู่เหมือนกันว่ามี present มี assignment ที่ต้องเขียนต้องพิมพ์อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ใช่
อืมเราอืม
เขาก็จะกำหนดมาว่าเนี่ย
กี่คำ
ต้องกี่คำ
เออเราเขียนประมาณกี่คำ
อืม บางทีก็สองร้อย
อ๋อเป็นเหมือนเออเยอะมากเออเออเออเป็นเหมือนแบบบทความอะไรอย่างนี้อืม
มันก็ไม่ได้แบบเยอะเยอะมากนะ ใช่ความคิดของเราอะ
อืมอืม
brainstorm แต่เขาจะไม่ค่อยชอบให้เราแบบคัดลอกมาจาก
อ่าอ่า
อีบุ๊กหรืออะไรอะ
อืมอืม
เพราะว่าเคยทำเป็นคำถามมาเฮ้ยมันตรงกับ
ที่เราเรียนหนังสือ
ในหนัง ในหนังสือ copy
อืม เออเออเออ
<laughs> บทนั้นแล้วก็
อืมแปะเลยเออ
assign ไป แล้วก็โดน
อืมอืม
reject กลับมาว่าควรที่จะแบบคิดเองนะอะไรเงี้ย
ใช่ เออจริงๆเราไอ้อย่างอย่างที่ให้เสริมแล้วกันเนาะก็คือคือที่เนี่ยคืออย่างถ้าที่โบเรียนที่
<laughs>
บี ซี ไอ ที อย่างเงี้ยคือเรื่องของการ
อืม
Copy หรือลอกงานจากไซต์อื่นหรือในหนังสืออะมันเป็นเรื่องที่แบบแรงมากของที่นี่เออ
ใช่แย่มาก
คือใช่คือถ้าเกิดว่าแบบเราไปเอาอะไรมาคือเราต้อง cite ตลอดเราต้องแบบมี reference มีวงเล็บแบบเหมือน เอ พี เอ สไตล์ก็คือแบบว่าโคตรโหดอะในเรื่องของแบบการ Copy อะไรมาวางอะไรเงี้ยอืมอันนี้คือระวังอืม
ใช่ คือต้องคิดเอาเอง
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดแล้วมีครั้งหนึ่งที่สอบ
เออ
ก็คืออ่ะลองคิดเอง
เออ
ลองเอาวะ
เขียน
เออ brainstorm สิ่งที่เราแบบเข้าใจอ่ะก็คือวิชาบัญชีนี่แหละคือเราแบบเรียนมาแล้วใช่ไหม
เออ อืม อืม เออเออ
เราแล้วเราก็ทำงานเราก็อธิบายปับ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 ก็ได้คะแนนเกือบเต็ม
เออ เรารู้อยู่แล้ว เออ นี
เออ่ก็แบบเออภูมิใจนิดหน่อย
เออเพราะว่ามันเป็นเออเออมันเป็นจากความเข้าใจของเราแล้วก็มาในมันในภาษาของเราเองอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะ
ใช่
เออเอออืมสุดยอดเก่งมากโอเคแล้วนอกจากมีการเรียนบัญชีมีเรื่องโรงแรมมีเรื่องอะไรอีกที่เราได้เรียนไปบ้าง มันเรียนกี่กี่วิชากี่ตัวอะไรอย่างงี้นะ
อืม ตอนนี้ยังเรียนไม่ครบเลยเนี่ยมันมันจะมีแปดแปดตัวที่เราต้องเรียนอ่ะ
อืมอืมอืม อ่าฮะ อือหือ
อืมให้ครบ
เออเออ
ตอนนี้แค่สี่เอง
อืมเราเรียนตัวไหนไปแล้วบ้าง
การโรงแรมพื้นฐาน front การจัดการหน้า front แล้วก็
อืม Front desk อือหือ
restaurant อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วพอมาบทที่สี่ก็คือบัญชี
อ๋อ อืมแสดงว่ามันเป็นในเรื่องของแบบ management อะไรอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อแล้วเราเรียนยังไงบ้างของร้านอาหารอะไรเงี้ย
ใช่ เจาะลึกทุกอย่างในในร้านอาหารอ่ะการรับคน
อื มอืมอืม
การการที่เราจะต้องบริการลูกค้าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย้
อืมอืมโอ เออโอเคอยู่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเราได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะจากที่นี่ปะ
อ่า ก็เยอะ
สี่คอร์สที่ผ่านมา
เยอะ ได้ภาษาด้วยบางทีเราแปลไม่ออกนะ
เออใช่ปะ เออเพราะเราต้องมาเรียนรู้เองอะไรอย่างนี้หลังจากที่
ใช่ ตอนเรียนไปก็ เอ้ยอันนี้แปลว่าอะไรอะไรเงี้ย
เออเออเออแล้วเรารู้สึกว่าแบบในห้องอะเพื่อนในห้องคือภาษาเขาเป็นไงบ้าง
หลากหลายอยู่นะ
เออเออ
เขาพูดเข้าใจนะ
อืม
เวลาเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ย เขาก็พยายามสื่อสารกับเราอ่ะ
เออ เออเออเออ
อืม แล้วบางทีเราพูดกับเขาไม่เข้าใจ
อืม
เราเขาก็จะแบบเออรอที่จะฟัง
เออคือมันก็ดีตรงที่แบบว่าเขาเข้าใจว่าเราแบบเป็นคนต่างชาติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแล้วก็สำเนียงเราก็จะแตกต่างกันนะ
อืม อืมอืม
ก็คือจะไม่ไม่ได้มีใครถือสาเรื่อง
เออเออ
เรื่อง accent เรื่องเรื่องอะไร
เออเออเออ
อืม
เออแสดงว่ามันเหมือนค่อนข้างเป็นแบบเป็น space ที่อุ่นใจในการที่จะแบบจะแชร์จะพูดหรืออะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเออ่ดีนะเพื่อนมาจากชาติไหนบ้าง
อืม ใช่ ใช
เมื่อกี้มีเดินมาจากญี่ปุ่น
อ่า <laughs> ญี่ปุ่น
<laughs> เออญี่ปุ่นคือครองและเซลลเนี่ย
บรา ในห้องก็คือมีบราซิล
อ๋อบราซิล
อินโดนีเซีย
อืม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 
อิตาลีก็มีนะ
จริงเหรอ เออก็คือแบบมีแบบหลากหลายอยู่
อืม
ถ้าเกิดเทียบจากเอ่อเทียบจากแบบเรียนภาษาเงี้ยคือญี่ปุ่นคือครองภาษาถูกปะ
<laughs> เหมือนที่นี่เป็นของญี่ปุ่น
เออใช่ปะ
<laughs> ใช่เหมือนที่นี่เป็นของญี่ปุ่น
คือเออ คือถ้าเกิดว่าเรียนภาษาอะคือแบบคนญี่ปุ่นจะเรียนภาษาที่นี่เยอะมาก
<laughs> ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ co-op แล้วเนี่ยมันจะหลากหลายขึ้นแหละใช่ปะ
หลากหลายขึ้น
อืมอืมอืมเราพอรู้อายุเขาไหมว่าแบบเพื่อนในห้องประมาณเท่าไหร่
เออ ก็จะประมาณสิบเก้า
อืม
ถึงยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเก้า
อืมก็คือเป็น range ที่แบบก่อนสามสิบประมาณนี้เนาะเออเป็นไงเออ
ใช่ใช่ นี่ นี่ก็เกือบ <laughs> เลนส์สุดท้าย
ก็ยังโอเคยังแบบใกล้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 เคียงกันเออ
<laughs>
โอเคแล้วคือขอถามเรื่องวีซ่าได้ไหมว่าตอนตอนแรกเนี่ยคือพี่แอนเรามาในวีซ่าแบบว่า เรียนภาษาก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อหรือว่าไงเอ่ย
เออมาเป็น
อืม
วีซ่า student ก็คือเรียนภาษาก็คือได้ student permit คือหลังจากที่เราอะเริ่มเรียน
อืม
college แล้วอะ
อือหือ
เราจะได้ work permit มา
อืมแสดงว่าเราสามารถลง co-op ได้ตั้งแต่แรกเลย
ได้ เราอยากทำงานได้
อ๋อ เออเออเอออืมอืมอืม
ระหว่างนั้น อืม
แสดงว่าวีซ่าของเราก็คือแบบเป็นสี่เดือนเรียนภาษาบวกกับสองปีที่เป็น co-op ปะ
ใช่
เออโอเคโอเคแล้วตอนนี้ก็คือเป็นระหว่างช่วงที่เรียนก็คือทำงานได้ยี่สิบชั่วโมงตอนช่วงเรียน
ใช่ทำงานยี่สิบชั่วโมงช่วงเรียนได้
อืม แล้วก็พอจบจากเรียนหนึ่งปีตรงเนี้ยก็คือเป็นสี่สิบชั่วโมงยาวไป
จบ ใช่ได้ยาวเลย
มีอืมเพื่อนที่ตอนเนี้ยที่ทำที่เรียนอยู่ตอนเนี้ยเขามีทำงานที่ไหนกันบ้างปะ
เออส่วนใหญ่ก็ร้านอาหาร
เอออืม
เสิร์ฟ
อืมอืม
เพราะว่าทิปดีเนาะ
การบริการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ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 
<laughs> แล้วก็ บางบางคนก็ทำงานแบบเออโรงแรมอ่ะ
อ๋อเหรออยู่ทำงานในโรงแรมด้วยเหมือนกันเออแสดงว่าก็โอเคอยู่นะ
อืม ใช่
อืมอ่ะเวลาที่เราเรียนอ่ะมันเป็นเวลาไหน
เรียนเช้า
อ๋อ
ก็คือแปดโมงยี่สิบ
กี่โมง ถึง
ถึงเที่ยงสิบห้าประมาณนี้
คือเขามีให้เลือกปะจำไม่ผิดอ่ะ
มีให้เลือกก็คือจะเป็นเช้าหรือว่าช่วงค่ำอ่ะ
เออเออเออ อือหือ อืม
ใช่ค่ำก็ห้าโมงถึงสามทุ่ม
อืมอืมอืมโอเคไหมเราพอเรามาเรียนจนถึงครึ่งทางแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบอยากแนะนำ ชาวไทยทุกคน <laughs> ที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
<laughs> อยากแนะนำถ้าแบบมีโอกาสที่จะมา
อืม อืมอืมอืม
ไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องสอบ ไอ เอล ถ้าเกิดว่าคุณแบบพร้อมที่จะมาเรียนภาษาที่เนี่ย
เออ อืมอืม
แล้วมันก็ไม่ได้แพงก็ประมาณสามหมื่น
อืม
แบบยอมที่จะแบบอ่ะเสียไปสามสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ถ้าถ้ามีโอกาสก็ก็มาก่อนอยากอยู่ต่อหรือว่ายังไงอ่ะมันมันมันก็มีทางของมันอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช่เออเออเออ
แบบไม่ต้องกังวลอะไรที่แบบจะมาที่เนี่ยค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าอย่างคอร์สของพี่แอนที่แบบว่าสองปีแล้วค่าคอร์สสองแสนใช่ปะคือมันคุ้มมากเลยนะแบบว่าสองปีสองแสนกับการที่อยู่ที่แคนาดานะคะแล้วก็วิวก็ประมาณนี้
อืม อืม
<laughs> เออใช่คือมันแบบว่าเออเราจะได้เหมือนแบบมาใช้ชีวิตเนาะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถมาใช้ชีวิตที่แบบต่างแดนที่แคนาดาได้ด้วยแบบสองแสนใช่ไหมสองปี่เอาจริงสองปีถ้าแบบทำงานอะก็คือคืนได้แล้วนะ
<laughs> ใช ก็
เออ
ได้ได้อยู่นะ
ใช่เพราะว่าลองคิดดูนะถ้าสี่สิบชั่วโมงในช่วงที่แบบเราสามารถทำงานได้หนึ่งปีเต็มๆมาสี่สิบชั่วโมงอะโอ้โหคือได้ตั้งแต่สองสามเดือนแรกแล้วมั้ง
<laughs> อืม ใช่
ใช่ปะ
ใช่
เออใช่ไหมเพราะว่าสี่สิบสี่สิบชั่วโมงขั้นต่ำที่เนี่ยคือสิบห้าจุดสองนะสมมตินะคะว่าเราได้ขั้นต่ำคือสิบห้าจุดสองใช่ไหมแล้วสี่สิบชั่วโมงต่อต่ออาทิตย์ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็คูณสี่อาทิตย์ก็คือ
อืม อืม
ต่อเดือนอะคือสองพันขั้นต่ำสองอ่ะสองพันสี่นะคะนี่คือขั้นต่ำเท่าไหร่เป็นเงินไทยก็คือคือหกหมื่นสามอะขั้นต่ำอะอันนี้คือแค่เดือนเดียวนะและคือค่าเรียนของพี่แอนเมื่อกี้คือสองแสนกว่าๆ
ใช่
เออ
ถ้าประหยัดคืนเร็ว
อืม ใช่เพราะว่าเหมือนอย่างของพี่แอนเราเราแบบว่าลองเล่าได้ไหมว่าเราแบบตอนเนี้ยค่าเช่าที่เราเราอยู่อะไรเงี้ยมันประมาณเท่าไหร่
<laughs> อ่า เออเริ่มแรกเลยอ่ะค่าเช่าหาที่ถูกๆก่อนยอมที่จะอยู่แบบห้องแบบเล็กๆอ่ะ
เออ อืม
แล้วก็พอเรามีเงินเก็บ
อือหือ
หลังจากทำงานหรือว่า
อืม
เออทุกอย่างมันมันเริ่ม
ลงตัวเนาะ
ลงตัวแล้ว
อืม
เราค่อยหา location ที่มันอาจจะใกล้โรงเรียนหรือว่าใกล้ที่ทำงานก็ได้
อืมคุ้มอยู่นะคอร์สนี้
ใช่
โอเคประมาณนี้แล้วเราคิดว่าแบบอายุยี่สิบแปดเนี่ยเป็นไงเราอยู่นี่โอเคอยู่ไหม
กลมกลืนนะ
เออใช่ป่ะคือจะบอกว่าที่เนี่ยไม่มีใครถามเนอะว่าแบบว่าเออ
ไม่มีใครถามอะก็ไม่มีใครรู้อายุเลย
ใช
แบ่บอันนี้คือแบบเออมันเป็นความดีใจ
อืมอืมอืม
แบบ เวลาคนถามว่าเฮ้ยอายุเท่าไหร่แล้วบอกอายุจริงแล้วเหรอ
ตกใจเออเพราะว่าหน้าเด็กมาก
จริงเหรอ
แล้วก็ตัวเล็ก
<laughs>
เออคือกลมกลืนมากๆนะคะแล้วก็แบบว่าเออเนี่ยมันด้วยความที่แบบประเทศนี้มันด้วยความแบบเสรีเขาให้เกียรติกันและกันเขาไม่เคยมีใครมาถามเราเนาะว่าแบบว่าอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แบบเอออยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเอออย่างพี่แอนนะเขาก็คือตัดสินใจมาเรียนแบบนี้อะไรอย่างงี้อืม
เออ ใช่ อืม
ก็โอเคถือว่าเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่แบบว่าพี่แอนคิดว่าเออแบบมันก็คุ้มค่าราคาเหมือนกันเนาะ
ใช่ ทุกคนลอง
อืม
search ดูก็ได้ค่ะ
อืมอืมอืม
S E L C แล้วก็ไม่ก็อีเมลถามเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะตอบค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืมใช
แล้วก็
่
สามารถลองทดสอบ
ภาษา
กับภาษากับเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อก่อนที่จะสมัครเนี่ยเหรออ๋อเหรอ
อืมเขา ใช่ใช่เขาก็จะส่งลิงก์ไป
เออเออเออ
อืม
เออก็คือดีอยู่นะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแบบเป็น ระดับที่เราสามารถเข้า college ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ปะเออโอเคขอบคุณมากสำหรับวันนี้
ใช่ <laughs>
น่ารักมากขอบคุณค่ะเออ
ตื่นเต้นมาก
เนี่ยคือจะบอกว่าตำแหน่งของโรงเรียนนะมันคือ gas town เนอะหรือว่าแบบเป็นในตัวเมืองเลยก็คือเดินมาจาก waterfront ก็เนี่ย วิวในวันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าฝนตก
ใช่ ตกแบบทั้งวันเลย
โอเคขอบคุณบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ตื่นเต้น
ดูดิ เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอก ขอร้องเนาะเอาไมค์เก็บกระเป๋าเฉยเลยงงงงงง